วันนี้แดดออกอากาศค่อนข้างดีนะคะ เราจะไปเก็บบวบไปผัดไข่กันค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บบวบกับน้องหมานะคะ แต่ว่าก่อนจะเก็บบวบเรามาเจอฟักทองก่อนนะคะ เป็นฟักทองลูกเล็กสองลูก เก็บไปก่อนเลยค่ะ เก็บฟักทองเสร็จเก็บบวบต่อเลย เอาแค่บวบสองลูกก็พอนะคะ ลูกใหญ่มาก ก่อนจะไปผัดบวบนะคะ เราเจอดอกแค แต่ว่าอยู่สูงมาก เราจะต้องดึงลงมานะคะ ดึงลงมาก่อนแล้วๆ เสร็จแล้วก็ไปผัดบวบกันเลยค่ะ ผัดบวบใส่กระเทียมแล้วก็ปรุงรสนะคะ เสร็จแล้วเอาไข่ไปผัด ผัดไข่เสร็จก็เอาบวบที่ผัดไว้ เอาไปลงรวมกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย